สวัสดีครับ ZoLKoRn Vlog วันนี้ผมมีการ์ด capture card จากทาง AVerMedia มาเปิดกล่อง 2 ลูกเล่น 2 ฟีเจอร์ แล้วก็พูดคุยทำความเข้าใจว่าการ์ด capture หรืออุปกรณ์จับภาพหน้าจอจากทาง AVerMedia ตัวนี้มันมีหน้าที่มันมีประโยชน์อย่างไร คอเกมที่ต้องการเล่นเกมไปด้วย สตรีมไปด้วย มีความจำเป็นที่จะต้องใช้การ์ด capture ไหม ในกรณีที่คุณใช้งานเพียงแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว แล้วคนที่สตรีม 2 เครื่องล่ะทำไมถึงจะต้องใช้การ์ด capture ตัวที่อยู่ในมือผมตรงนี้ก็คือชื่อรุ่น Live Gamer 4K 2.1 2.1 ที่ว่าก็คือมันรองรับ HDMI 2.1 สำหรับค่าตัวราคาของมัน 12,000 บาททอน101หรือว่า 11,900 บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียดของมันมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เรามาชมกันเลยนะครับ ก็เป็นการ์ด capture ที่เชื่อมต่อผ่านสล็อต PCI Express ต้องการ bandwidth อย่างน้อย PCI Express 3.0 x4 เลยนะ อันนี้ก็ไม่สามารถใช้งานร่วมกันกับโน้ตบุ๊กได้ เพราะว่าอะไร เพราะเราจะต้องมีสล็อต PCI Express ก็สำหรับชาวเดสก์ท็อปเท่านั้นนะครับ จุดเด่นอย่างแรกเลย ผมพูดถึงเรื่องของ การรองรับในส่วนของความละเอียดหน้าจอ การ์ดแคปตัวนี้ได้สูงสุดที่ 4K โดยสามารถแคปภาพหรือจับภาพได้สูงสุด 4K 60 Hz ส่วนในโหมด Pass Through นะครับที่เอาภาพไปขึ้นจอที่เราเล่นเกมรองรับ 4K 144 Hz รวมทั้งเทคโนโลยี FreeSync หรือว่า Variable Refresh Rate หากคุณใช้งานจอ 2K ก็ได้สูงสุด 240 Hz จอ 1080p สูงสุด 360 Hz รวมทั้งยังรองรับ HDR ในระดับ HDR10 อีกด้วยนะครับ การใช้งานง่ายๆเลย เพียงแค่เสียบเข้ากับเมนบอร์ด ที่มีสล็อต PCI Express ว่างอยู่ แต่ย้ำนะว่าจะต้องเป็น PCI Express ที่มี bandwidth อย่างน้อย X4 นะครับ เอาละคราวนี้เรามาเปิดกล่องส่องตัวจริงกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ AVerMedia Live Gamer 4K 2.1 หลังกล่องก็ไม่มีอะไรมากมีข้อมูลสเปค เดี๋ยวเราไปดูจากหน้าเว็บอีกทีหนึ่งมีอยู่จุดหนึ่งที่สะดุดสายตาผมมากนะครับ นี่ปลดปล่อยพลังของคุณเพื่อควบคุมและ สร้างประสบการณ์ที่สุดยอด มันหมายความว่าอะไรอ่ะทำไมจะต้องแบบปลดปล่อยพลังของคุณอ่ะแล้วแต่คุณจะตีความนะครับ ลองดูนะราคา 12,000 ทอน100ในกล่องมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ แล้วก็จะสละสลวยสวยงามน่าใช้งานเพียงไร ก่อนที่จะเอาไว้บอร์ดมาเพื่อพูดคุยว่า ใครได้ประโยชน์และได้ประโยชน์อย่างไรกันบ้าง ส่วนรีวิวเดี๋ยวมีมาให้ชมเต็มๆอีกครั้งหนึ่งในเวอร์ชั่นไลฟ์ ตรงนี้ก็จะมี ไดอะแกรมลักษณะของการเชื่อมต่อใช้งานนะครับ มันใช้งานได้ทั้งต่อ PC เข้าไปในการ์ดแคปหรือจะผ่านไม่ใช่จะผ่าน หรือจะใช้ เครื่องเล่นเกมอย่าง Xbox PlayStation ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่เครื่องสตรีมจะต้องเป็น PC เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเสียบสล็อต PCI Express อันนี้ก็มีใบ อะไรอะ เกี่ยวกับ ใบโพชัวนะครับ มาให้อยู่ในถุงป้องกันไฟฟ้าสถิตอย่างดีต้องพูดแบบนี้เอามาพรีวิวของเขานะครับ เอาออกด้านไหนอะเอาออกยังไง โอ้ใส่มา ไม่อยากให้เอาออกหรือไงเนี่ย ยากเย็นเหลือเกิน มีสาย HDMI แถมมาให้ด้วยนะครับ หน้าเว็บมีระบุเลยนะว่า แนะนำให้ใช้สาย HDMI ที่แถมมาเท่านั้น ตรงนี้มีเกี่ยวกับเรื่องของ Certificate นะครับว่าเป็น HDMI Ultra High Speed ก็คือรับรองว่า สามารถใช้งานร่วมกันกับสล็อตออกพอร์ต HDMI ที่เป็น 2.1 ได้แน่นอนก็คือรองรับ 4K 144 Hz 360 Hz กับ 1080p ใช้ได้ชัวร์สายเส้นนี้นะครับ แล้วก็มีถ้าเกิดต้องการคำแนะนำสแกน QR code มีคู่มือการใช้งานนะครับ Quick Start Guide ว่าทำยังไงดาวน์โหลดที่ไหนลงไดรเวอร์อะไรยังไงบ้าง โอเคนะครับ ของ ที่ bundle ก็มีแค่นี้แหละนะครับ ก็คือ ในกล่องมีตัวการ์ด แล้วก็มีสาย HDMI ตัวการ์ดเป็นไงบ้างน้ำหนักเบามากนะครับ เดี๋ยวค่อยมารื้อกันตอนเวอร์ชั่นไลฟ์ ก็มี backplate ที่เป็นอลูมิเนียมสีเทาๆนะครับ บริเวณนี้ก็มีแสงสี RGB รองรับทั้ง ASRock Polychrome แล้วก็ MSI Mystic Light Gigabyte Fusion ไม่มีโลโก้ ASUS นะครับ แสดงว่าอาจจะ sync ไม่ได้กับทาง ASUS ก็สามารถปิดได้สำหรับคนที่ไม่ชอบแสงสีนะ พอเชื่อมต่อมี HDMI 2 ช่องนะครับ จะมี HDMI in 1 ช่อง HDMI out 1 ช่อง ก็รองรับ HDMI 2.1 Pass Through บอกไปแล้ว 4K 144 Hz รวมทั้งเทคโนโลยี Variable Refresh Rate การเชื่อมต่อตรงนี้หน้าเว็บระบุมาในส่วนของตัวสเปค ว่าต้องการ PCIe Gen 3 X4 นะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันต้องการแบนด์วิดต์ค่อนข้างเยอะ 4K 144 1080p 360 Hz และนี่ก็คือตัวการ์ดแคปเจอร์วัสดุโอเคเลยนะครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นอลูมิเนียม ว่าจะเล่นมุกอเลียมินูพอแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรการ์ดขนาดเล็ก เดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนรีวิวอุณหภูมิจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ 4K 144 Pass Through เป็นยังไง บันทึกได้สูงสุด 4K 60 คราวนี้เพื่อความชัดเจนมากขึ้นกับ 1 คำถามที่มักจะมีสอบถามกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ์ด capture ที่มีบางท่านถามว่า ผมจะสตรีมโดยเล่นเกมเครื่องเดียว มีความจำเป็นที่จะต้องใช้การ์ด capture ไหมการ์ด capture จะช่วยให้การเล่นเกมไปด้วย สตรีมไปด้วย ภาพคมชัดมากขึ้น หรือสตรีมได้ไหลลื่นหรือเปล่าคำตอบคือไม่นะครับ มันจะไม่ช่วยอะไรเลย หากว่าคุณเล่นเกมเพียงแค่เครื่องเดียว แล้วใช้เครื่องเล่นเกมในการสตรีม เพราะการ์ด capture มันจะทำหน้าที่ดักจับภาพจากเครื่องหนึ่ง ส่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งมันเหมาะไม่ใช่มันเหมาะ มันสำหรับคนที่นะครับเล่นเกมแล้วสตรีมด้วยเครื่องยิงสตรีมแยกต่างหาก หากสงสัยว่าทำไมถึงบางคนจะต้องใช้คอม 2 เครื่อง เครื่องหนึ่งเล่นเกม อีกเครื่องหนึ่งยิงสตรีม มีลิงก์อยู่ใน description นะครับ ผมเคยทำเรื่องราวเกี่ยวกับ Streaming Class ไปแล้วว่าเพราะอะไรทำไมเมื่อไหร่ยังไงที่เราจำเป็นจะต้องใช้การ์ด capture และ 1 ความเข้าใจผิดที่มีมาอยู่ตลอดนะครับ ก็คือจะเข้าใจกันว่าเล่นเกมเครื่องเดียวแล้วเอาการ์ด capture มาเสียบ การ์ด capture จะช่วยในการสตรีมให้ภาพชัดยิ่งขึ้น จะช่วยในการ encode ลดภาระ CPU ลดภาระ GPU คำตอบนี้ก็ไม่จริงนะครับ การ์ด capture ทำหน้าที่เพียงแค่ดักจับภาพเท่านั้นเอง คราวนี้เรามาดูไดอะแกรมผ่านไว้บอร์ดกันสักนิดนะครับว่า การ์ด capture ใช้งานอย่างไรเมื่อไหร่นะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องใช้การ์ด capture จากไดอะแกรมบนหน้าจอตรงนี้ง่าย ๆนะครับ ก็เราใช้คอม 2 เครื่องเมื่อต้องการการ์ด capture เรามีเครื่องที่ 1 เป็น PC สำหรับเล่นเกม เครื่องที่ 2 PC สำหรับยิงสตรีมเท่านั้น ซึ่งในส่วนของฝั่งนี้นะครับอาจจะเป็นเครื่อง PlayStation อาจจะเป็นเครื่อง Xbox มี HDMI ฝั่ง out ผมวาดให้ดูว่าเรามี VGA สำหรับเล่นเกม เรามีจอภาพ อันนี้จอสำหรับเครื่องสตรีม อันนี้จอสำหรับเครื่องเล่นเกม ซึ่งบอกไปแล้วว่าจอฝั่งเล่นเกมนะครับ ความละเอียดสูงสุดที่ใช้ได้การ์ด capture ตัวนี้ 4K 144 Hz 2K 240 1080p 360 Hz รองรับ FreeSync หรือว่า Variable Refresh Rate รองรับ HDR ในระดับ 10 แถมรองรับ Ultra Wide ด้วย จากเดิมในอดีตการ์ดแคปมักจะมีปัญหากับคนที่ใช้งานจอ Ultra Wide ในฝั่งของเครื่องเล่นเกม เพราะว่ามันไม่รองรับความละเอียดในกลุ่มของ Ultra Wide นะครับ ส่วนเครื่องสตรีมอาจจะมีการ์ดจอแยกก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพียงแค่ on board แล้วก็เราต้องมีการ์ดแคปมาเสียบเอาไว้ ซึ่งการ์ดแคปตรงนี้เชื่อมต่อผ่านสล็อต PCI Express นะครับ มันสามารถบันทึก หรือมันสามารถจับภาพได้สูงสุดที่ 4K 60 Hz แค่นี้นะครับ เพื่อปล่อยเอาไปสตรีม ส่วนมันสามารถบันทึกได้ ที่ความละเอียดต่ำกว่านี้แล้ว refresh rate เท่าไหร่ ทาง AVerMedia ไม่ได้ระบุเอาไว้ในหน้าสเปคนะครับ เดี๋ยวต้องมาลองกันตอนที่ทำการรีวิวแบบเต็มๆ ส่วนการเชื่อมต่อใช้งานนะครับ จากเครื่องเล่นเกมของเรา เราเอาสาย HDMI จากการ์ดจอ วิ่งเข้ามาที่การ์ดแคปในฝั่งของ HDMI in จากนั้นฝั่ง HDMI out ต่อเข้าไปที่จอเล่นเกม ซึ่งนี่คือรูปแบบมาตรฐานนะครับ และพอเป็นแบบนี้สัญญาณภาพที่มาจากเครื่องเล่นเกมจะเข้ามาแล้วโดน GC575 ก็คือตัวนี้นะครับ ดักจับบันทึกภาพ ส่งเข้ามาเข้าไปในซอฟต์แวร์สตรีม แล้วก็ส่งออกไป คุณจะสตรีม YouTube จะสตรีม Twitch หรือจะสตรีม Facebook ก็ตามแต่สัญญาณภาพก็จะวิ่งกลับมาที่หน้าจอของเรานะครับ ตรงนี้แหละที่บอกว่าเป็น pass through ที่รองรับความละเอียดดังกล่าวที่ผมวาดให้ดูที่นี่ ส่วนที่มันบันทึกก็ 4K 60 สูงสุดนะครับ และทาง AVerMedia ยังเคลมด้วยว่าตัวนี้ Ultra Low Latency แต่ไม่ได้ระบุมาว่ากี่ millisec นะครับ ถามว่าทำไมจะต้องมีการเคลมเรื่องของ Ultra Low Latency เพราะภาพที่วิ่งมาที่นี่มันต้องเข้ามาแล้วมีการ split การแยกสัญญาณนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดการ delay เล็กน้อย ในอดีตจะ delay ค่อนข้างเยอะ แต่ตัวนี้เคลมมาว่า Ultra Low Latency จนคอเกมไม่รู้สึกนะครับ ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเล่นเกม หรือในบางกรณีนะสำหรับ User ที่ Advanced ขึ้นมาหน่อยนะครับ บางท่านก็จะต่อสายเป็น 2 เส้น เอา HDMI out จาก VGA เข้าการ์ดแคป แล้วก็อีกเสียบอีกพอร์ตหนึ่งอาจจะเป็น Display เข้าที่จอเล่นเกม เพื่อลดเรื่องของ Input lag ลดเรื่องของ latency อันนี้เอาไว้มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งในเวอร์ชั่นรีวิวแล้วกัน คิดว่าน่าจะเข้าใจแล้วนะ น่าจะเห็นภาพมากขึ้นว่าการ์ด capture ทำไมถึงเมื่อคุณจะเล่นเกม แล้วก็สตรีมคนละเครื่องกัน มันถึงมีความจำเป็น มันไม่ได้ช่วยให้การเล่นเกม แล้วก็สตรีมไปด้วยด้วยคอมเครื่องเดียว encode ได้ แล้วก็ช่วยลดภาระของ CPU GPU อันนั้นไม่ใช่หน้าที่ของมัน หน้าที่ของมันเพียงแค่ดักจับภาพจากเครื่องเล่นเกม ส่งให้เครื่องสตรีม ปล่อยสตรีมออกไป แค่นั้นเองนะครับ ส่วนขับค่าตัวในราคา 11,900 บาท มันจะคุ้มค่าน่าใช้งานเพียงไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กับเวอร์ชั่นรีวิวแบบเต็มๆ ที่เป็นเวอร์ชั่นไลฟ์ส่วนหลังจากไลฟ์เสร็จไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะเอามาเสียบเครื่องตัวเองใช้งาน ซึ่งคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กับผมเต็มๆเลย เพราะอะไรการ์ดแคปที่ผมใช้ตอนนี้ไม่รองรับ FreeSync ไม่รองรับ Variable Refresh Rate แล้วก็ Pass Through ได้เพียงแค่ 4K 60 นะครับ คราวนี้ตัวนี้ผมใช้จอ 4K 144 อยู่ ตัวนี้สามารถ Pass Through 144 ก็ช่วยให้ผมสามารถเล่นเกมในตอนสตรีมหรือเล่นเกมตอนปกติได้ไหลลื่นมากขึ้น ลดภาพฉีก เพราะรองรับ FreeSync คิดว่าน่าจะ เป็นคำตอบนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอ้อนิดนึงก่อนที่จะแยกย้ายกันไป นี่ตารางสเปคให้ดูสักนิดนะครับ ที่บอกว่ารองรับต้องการ PCIe Gen 3 X4 สัญญาณ Output นะครับ Pass Through HDMI 2.1 ความละเอียดพูดไปหมดแล้วนะครับ รองรับเรื่องของโปรไฟล์สี YUY 2 NV 12 RGB 24 P010 HDR อันนี้ขนาดน้ำหนักตัว 150 กรัม รองรับ Windows 10 กับ Windows 11 นะครับ แล้วก็ต้องเป็นเดสก์ท็อปเท่านั้น เพราะว่ามันจะมีสล็อต PCI Express ซึ่งก็ Intel Core i5 Series Gen 6 ขึ้นไป หรือ Ryzen 3000 หรือว่าสูงกว่าการ์ดจอก็จะเป็นอย่างน้อยๆ GTX 1060 หรือ RX 5700 หรือสูงกว่า แรมเครื่องก็8 GB บังคับด้วยนะว่า Dual Channel แล้วก็ให้มั่นใจนะว่าเครื่อง PlayStation ของคุณรองรับ HDMI 2.1 นะครับ ส่วนใครที่ใช้งานจอที่รองรับเทคโนโลยี Direct Stream Compression DSC ตรงนี้บางทีอาจจะได้สูงสุดเพียงแค่ 4K 120 Hz เท่านั้นเองก็ตรวจสอบข้อมูลกันด้วยแล้วกัน โอเค น่าจะครบถ้วนแล้วล่ะ จะได้ไม่ยืดยาวไปกว่านี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณทาง AVerMedia ด้วยที่เอื้อเฟื้อการ์ดแคปเจอร์เจ๋งๆ รุ่นใหม่มาให้ได้ทดสอบให้ได้รีวิว รวมทั้งให้ได้ใช้งานตรงนี้ และที่สำคัญเลยขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่สละเวลาเข้ามารับชม แวะมาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผมบายครับ